สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหลิงในช่องของ Lingtamm อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปที่ 2 ของเราแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูด topic เกี่ยวกับที่มีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะเลยนะคะ ก็คือชุด Uniform เป็นยังไง ต้องทำยังไงถึงจะเข้าได้ แล้วก็มีคนสอบถามมานิดนึงด้วยว่าแบบต้องแต่งหน้าหรือแต่งตัวยังไงอะไรประมาณนี้ ก็จริงๆก็ไม่ค่อยเข้าใจแหละว่าแบบที่แต่งตัวเฮ้ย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  แต่งตัวแต่งหน้าเนี่ย คือหมายถึงว่าแบบไปเป็นแอร์หรือว่าแต่งหน้ามาสอบเข้าหรือว่าแต่งหน้าเรียนนั่นแหละก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังหมดเลยนะคะ ก็เราไปเริ่มกันเลยไป กับหัวข้อแรกนะคะว่าจะทำยังไงถึงจะเข้าเรียนคณะนี้ได้นะคะ คณะนี้ก็ถ้าเป็นของมหาลัยหลิงเนี่ยก็แค่มาสอบเข้าเป็นข้อสอบภาษาอังกฤษวัด basic เฉยๆว่าภาษาอังกฤษเนี่ยของเราอยู่ระดับไหนอยู่เกณฑ์ไหน แล้วก็ต้องไปเรียนปรับภาษาหรือเปล่าเพราะว่าด้วยความที่มหาลัยหลิงเนี่ยมันเป็นอินเตอร์ใช่ไหมก็ต้องแบบใช้ภาษาระดับหนึ่งแบบมันจะมีเป็น bilingual คือสองภาษากับเป็นอินเตอร์อินเตอร์ก็คือจะเป็นแบบภาษาอังกฤษล้วนเลยแต่ว่าถ้าต่อให้แบบเป็น bilingual อย่างเงี้ยแบบน้องๆที่แบบไม่เก่งภาษาอังกฤษคือมันไม่ใช่ปัญหาเว้ยเพราะว่าเรียน bilingual เนี่ยเรียนไปยังไงสุดท้ายก็ต้องไปจบเป็นอินเตอร์อยู่ดีแล้วรับวุฒิรับอะไรก็คืออยู่เป็นอินเตอร์เหมือนกันคณะหลิงเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างก็คือเรียนทุกอย่างเลยตั้งแต่basic เกี่ยวกับวงการการบิน airline industry ทั้งหมดเลยเรียนหมดเลยว่าแบบว่ามีส่วนไหนประกอบด้วยอะไรบ้างแบบเป็นแบบรวมๆก่อนแล้วก็จะแตกออกมาเป็นแยกๆได้เรียนพวกจองตั๋วเครื่องบิน ได้เรียนพวกคล้ายๆแบบ in-flight entertainment ที่แบบว่า air hostess เขาทำอะไรก็คือเรียนวิชานี้จบอ่ะก็จะรู้ตัวเองนะว่าแบบตัวเองอยากเป็นแอร์หรือเปล่าแล้วก็จะมีพวก personality ที่แบบสอนเกี่ยวกับแต่งหน้าทำผมแต่งตัวบุคลิกยังไง ต้องแบบไปทำเรซูเม่ยังไง หรือว่าจะแบบเวลายื่นสัมภาษณ์อะไรเงี้ยมีวิทยากรข้างนอกเข้ามาแบบว่าสอนเรา แล้วก็คอยแบบว่าให้ความรู้ของเกี่ยว ให้ความรู้เราว่าเราจะต้องทำยังไง เวลาตอบสัมภาษณ์เราต้องตอบอะไรประมาณไหน สิ่งที่ทุกคนเนี่ยเข้าใจผิดเยอะมากเลยก็คือจบการบินไปเรียนมาเป็นแอร์หรือเปล่า คือจริงๆ อยากจะบอกจากใจเลยนะ ว่าเรียนคณะธุรกิจการบินไม่ได้จบมาเป็นแอร์จ้า ทางสแตนฟอร์ดเนี่ยก็สามารถแบบไปเป็นหลายอย่างได้ สมมติว่าจบธุรกิจการบินจะไปทำการโรงแรมก็ได้ จะไปเป็นผู้บริหารก็ได้ อยากเปิดธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ย คือมันครอบคลุมหมดเลยเว้ย แล้วก็โดยธุรกิจการบินจริงๆเนี่ยของคณะหลิงเนี่ยมันสามารถแบบไปสมัครแอร์ได้ เรียนต่อนักบินได้จริง ๆ มันมีพวกที่เรียน student pilot ด้วยนะ ที่ว่าแบบเป็นแบบคอร์สสั้นๆอ่ะที่เหมือนแบบเรียนแล้วก็ได้แบบใบขับขี่เครื่องบินใช่ประมาณนั้นด้วย แล้วก็จบมาทำ ground staff ได้ แล้วก็เป็นได้ทุกอย่างเลยอ่ะคือเกี่ยวกับครอบคลุมแบบธุรกิจการบินทั้งหมดเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากถูกไหมเพราะว่าโควิดเข้ามาธุรกิจการบินก็ค่อนข้างที่จะแบบ drop ลง แต่ว่าอีกไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็กลับคืนมาสำหรับความคิดเห็นหลิงนะ แต่ว่าจะเป็นยังไงคนอื่นคิดยังไงไม่รู้เหมือนกัน ต่อมานะคะเราจะพูดถึงวิทยาเขตหรือ campus ค่ะ campus ของ Stanford นะคะจะมีทั้งหมด 3 วิทยาเขตค่ะ 3 วิทยาเขตนะคะจะประกอบด้วยโซ แล้วก็พระรามเก้าค่ะ แล้วก็เป็นหัวหินนะคะ เด็กหัวหินเนี่ยถ้าแบบเรียนเป็นอินเตอร์ใช่ไหมเขาก็จะต้อง transfer มาเรียนที่พระรามเก้าด้วยเหมือนจะบางคณะหรืออะไรเนี่ยอันนี้หลิงก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าเพื่อนคณะหลิงเนี่ยเรียนเป็นอินเตอร์ของหัวหินแล้วก็ต้อง transfer ขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าจริงๆอ่ะคิดว่าที่พระรามเก้าก็ค่อนข้างที่จะแบบโอเคมากๆเลยนะแบบดีอะถ้าแบบสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมเอางี้ดีกว่าถ้าใครชอบแบบธรรมชาติต้นไม้เยอะๆก็ไปเรียนที่หัวหินแต่ว่าถ้าแนะนำเนี่ยก็พระรามเก้าน่าจะดีกว่าส่วนของอโศกเนี่ยจะเป็นพวกปริญญาโทประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เรื่อง grooming นะคะเวลาไปเรียนก็คือหลิงจะต้องทำผมให้เรียบร้อยอาจจะแบบเป็นมัดมวยหรือแบบมัดอะไรก็ได้แล้วก็จะต้องแต่งหน้าด้วยถ้าอย่างเทอมนี้ที่หลิงเรียนวิชา personality เนี่ยเขาก็จะมีการตรวจหน้าตรวจผมแล้วก็ตรวจยูนิฟอร์มด้วยแต่ว่าด้วยความที่ว่าเรียนเป็นออนไลน์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรวจลำบากใช่ไหมแต่ว่าเวลาสอบ midterm กับ final midterm เนี่ยอาจารย์เขาจะให้สอบเป็น group discussion ก็เหมือนแบบให้มานั่งคุยกันแบบว่าให้ topic มาแล้วก็เอามานั่งคุยกันว่าแบบทำยังไงมีความคิดเห็นยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็ส่วน final เนี่ยที่หลิงเพิ่งสอบมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยก็จะเป็นสอบเดียวเขาจะมีให้ทำเรซูเม่แล้วก็ให้กรอกเป็นแบบ application form พวกแบบใบสมัครงานจริงๆแบบอาจารย์เขาก็จะแบบให้ฟอร์มมาแล้วเราก็ต้องมานั่งกรอกแล้วก็ส่งไปให้อาจารย์แล้วก็เวลาสอบเนี่ยเป็น one by one เลยก็คือจะมีคนข้างนอกที่แบบ ก็คือจะมีเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ที่มหาลัยเรานักเรียนทุกคนเนี่ยจะไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเป็นใครแล้วก็เข้ามาสอบสัมภาษณ์เราเหมือนแบบเราจะไปสมัครงานจริงๆเขาจะดูแบบ position เราเลยว่าตอนที่เรากรอกไปสมัครงานเนี่ยเราสนใจจะทำด้านไหนแบบอย่างหลิงหลิงตอบเป็น cabin crew คือเป็นลูกเรือใช่ไหมแล้วก็จะมีเพื่อนแบบเป็นนักบินเป็น ground staff เป็น cargo อะไรเงี้ยมันก็มีหมดเลยแล้วเขาก็จะ ถามคำถามเราเกี่ยวกับเวลาสมมุติถ้าเราจะไปสมัครงานจริงๆเราจะเจอแบบไหนแล้วก็เราต้องตอบคำถามให้ดีอ่ะแล้วเขาก็จะให้เป็นคะแนนมาอะไรประมาณนี้แล้วก็เขาก็จะให้คำแนะนำว่าเราควรจะแบบปรับปรุงตรงไหนอะไรยังไงประมาณนี้ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแบบดีมากๆเลยนะแบบจริงๆคือหลิงรักคณะหลิงมากเพราะแบบมันรู้สึกว่าเรียนเราได้ประโยชน์แล้วแบบอยากเรียนจริงๆอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องเกี่ยวกับยูนิฟอร์มนะคะก็มีคนแบบมาคอมเมนต์หลายคนเหมือนกันว่าแบบพี่คะขอดูยูนิฟอร์มหน่อยได้ไหมคะแบบรีวิวยูนิฟอร์มให้หนูดูหน่อยได้ไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวพี่จะแปะรูปเอาไว้ให้นะคะอาจจะแบบปึ๊บถัดไปอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะลองแปะให้ดูแต่ว่าหน้าบานๆอ้วนๆแล้วก็หัวเธอก็มองข้ามๆมันไปเถอะนะคะเพราะว่าก็นั่นแหละค่ะต้องเน้นเรียบร้อยนิดนึง เรามาถึง topic สำคัญกันแล้วค่ะคือการเรียนออนไลน์นะคะว่าเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมลำบากไหมหรือว่าได้ความรู้มากน้อยแค่ไหนนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยหลิงจะต้องบอกกันเลยว่าเรียนออนไลน์เนี่ยมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียข้อดีเนี่ยก็คือฝึกให้เราเนี่ยมีความรับผิดชอบมากขึ้นเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเรียนที่บ้านใช่ไหมสิ่งแบบรบเร้าอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เราก็จะทำอะไรเนี่ยก็ทำได้ตามใจเราเลยจะเปิดทิ้งไว้แล้วเราก็ไปนอนเนี่ยมันก็ทำได้ถูกปะแต่ว่าถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยเราก็จะเรียนไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ แล้วก็ต่อให้เรามาดูวิดีโอ record ย้อนหลังเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนแบบความรู้สึกแบบมันก็ไม่เหมือนที่เราเรียนสดนึกออกปะว่าแบบเรามีอะไรอะเราถามอาจารย์ได้เลยเดี๋ยวนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเราหลุดแล้วอะเรากลับมาย้อนดูมันก็ไม่ได้เต็มร้อยอะแต่ว่าถ้าเรียน ที่ห้องเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบต้องโฟกัสกับอาจารย์อยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าอาจารย์ก็จะคอยมองคอยถามคอยนู่นคอยนี่แต่ว่าเรียนออนไลน์อาจารย์ก็ถามเหมือนกันนะ เวลาแบบว่าเด็กแบบไม่ตอบอาจารย์แบบอาจารย์ถามอะไรเงี้ยแล้วแบบเด็กไม่ตอบอะไรเงี้ยอาจารย์เขาก็จะแบบถามซ้ำๆถามจี้รายคนเลยอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็หลิงคิดว่าเก็บเกรดง่ายโดยส่วนตัวหลิงเนี่ยหลิงคิดว่าหลิงจะเรียนออนไลน์หรือว่าเรียนที่มหาลัยเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องที่แตกต่างก็คือเรื่องค่าเทอมเว้ยเพราะว่า ค่าเทอมค่อนข้างที่จะแพงใช่ไหมแต่ว่าเราจะต้องจ่ายค่าไฟอยู่ที่บ้านเองซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะ อยากร้องไห้นิดนึงแต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะไรที่เราเรียกร้องได้แล้วก็เรียกร้องโอเคช่วงนี้นะคะที่หลิงกลับมาทำคลิปได้เพราะว่าปิดเทอมแล้วนั่นเองนะคะมหาลัยสแตมฟอร์ดนะคะปิดเทอมเพียงประมาณเดือนนึงจะมีแบบบางเทอมที่แบบปิดประมาณแบบ20วันหรือ15วันอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันเรียน3เทอมใน1ปีมันมี3เทอมมันเรียนมากกว่าคนอื่นแต่ว่ามันจบเร็วกว่าซึ่งปีหน้าเนี่ยหลิงก็จะจบแล้ว ช่วยทุกคนนะคะภาวนาให้หลิงรอดสอบผ่านแล้วก็จบอย่างดีนะคะขอให้เรียนจบตามแผนที่วางไว้ค่ะขอบคุณค่ะสาธุ